สวัสดีค่ะทุกคนอ,อนารมณ์มงคลบาဒီနေ့တော့ကော့ဆိုတဲ့စက်ကလုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ sharing လုပ်ပေးมาဖြစ်ပါတယ်ကေาาာ့ဆိုတဲ့စက်ကလုံးလေးကိုတလုံးတည်းဒိဗေမှတ်တာထက်စကစူး light တွဲမှတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်စကားပြောတဲ့နေရာမှာပိုပြီးတော့ мян ဆန်တွေကိုပါလိုက်မယ်ဒါကြောင့်စကစူးလေးတွေเนี่ยတွยဲပြီးလေ့လာကြရအောင်เนาะชันကော့ခဲถามดูชันင๋า ก็แค่ยงลีเบถามสุรากามีดาดูสุรากาจีดาฉันก็แค่ถามดูงากาไมิจิยงลีเบเธอไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปเธอเนไม่อยากไปมาตัวเจ๋ก็ไม่ต้องไปมาตัวเนโดเธอไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปนี่มาตัวเจ๋มาตัวเนโดฝนตกแต่เราก็ยังไปเที่ยว ฝนตกโมยอะเรแต่ดาเบเมะเราก็อาดูอารอยังไปเที่ยวเชาเลนีเดอเมฝนตกแต่เราก็ยังไปเที่ยวโมยอเลงอาดูอารอเรชาเลเชาตัวนีเดเมพรุ่งนี้ฝนอาจจะตกก็ได้พรุ่งนี้มันแน่แผ่ฝนมูร่าอาจจะตกก็ได้ยารเจเลย์ยารยาไนเนย ยั่วบ่หมายแน่เนาะလို့ပြောခြင်းတာပါအတီကတော့အာကြဆိုတာကတော့ဖြစ်နိုင်ခြင်းများတဲ့အခြေအနေတွေမှာသုံးပါတယ်။ก็ได้နှလုံးနဲ့ဆိုရင်တော့ရတာပေါ်လို့အတိပယ်ရပါတယ်။ဒီနေရာမှာတော့အာဇတ်ก็ได้ဆိုတော့โมยยั่วနိုင်แน่เนาะမင်းနှဲ့ပြန်အဲ့လိုမျိုးပြောခြင်းတာပါ။พรุ่งนี้ for อာဇတ်ก็ได้မင်းနှဲ့ပြန်โมยยั่วခြင်းလဲยั่วနိုင်แน่เนาะအဲ့လိုအတိပယ်ပါ။คนที่โทรมาหาคนเมื่อกี้ก็คือหัวหน้าของคนเอง คนที่สุรากะตอดูโทรมาหาคนเนนสิโกฟงสลาเดเมื่อกี้สุรากะโซโซกะก็คือเชเดหัวนหน้าเกาสาวของคนเองสุรากะนนี่เย่โลเดเบยาบบเ้คนที่โทรมาหาคนเนนสิโกฟงสลาตอดูเมกิสซโซกะก็คือเชเตสุรร nên สีကိုစောစောကဖုန်ဆက်လာတဲ့လူကနင်းရဲခေါင်းဆောင်ဖြစ်တယ်လို့အသေးပေရပါတယ်ခွန်ထေโทမာหาคนเมื่อกี้ก็คือหัวหน้าของคนเองสสกาฟုန်ခေါ်လာတဲ့လူကဖုန်ဆက်လာတဲ့လူကနင်းရဲခေါင်းဆောင်ပဲဖြစ်တယ်ဒီနေရာမှာတော့ค้นဆိုတဲ့ဇကလုံးကတော့ယဉ်ကျေးတဲ့အုံုံုံဖြစ်ပါတယ်နင်းဆိုတဲ့အသေးပေแท้ ตื่นสินขะมย่าลูกบอกให้ปล่อยแล้วตื่นต่อไปดิเนี่ยมาတော့สကားပြောว่าแหลกกว่าอ๋อเนนโลပဲเยิไลตาဖြစ်ပါတယ်อยากจะเชื่อยังไงก็แล้วแต่เธอฉันพูดไปก็เท่านั้นอยากจะเชื่อยังไงสุราก็เนบโลยุ่งฉี่ฉันเลยก็แล้วแต่เธอเนี่ยดบ๋ใบเนี่ยอไผมั้ยฉันพูดไปก็เท่านั้นงาเดลောက်เปียวတော့มั้ยฉันงาก็พูดไปเปียวไลมั้ยก็เท่านั้นเดลောက်เปอะเดลောက်เปလို့ပြောနေน่ะว่า อยากจะเชื่อ,อยังไงก็แล้วแต่เธอฉันพูดไปก็เท่านั้นในยงเจนตโลโยเนาะงาดอตเล่าเบะเล่าเบะเปียอวรอเม วันนี้อากาศก็ดีนะวันนี้ดีนี้อากาศยาดีอุดูกะก็ดีนะกังดาเบเนอวันนี้อากาศก็ดีนั้นดีเนียยาดีอุดูกะกังดาเบนาเดี่ยวเดียวกะช่วงนี้เป็นไงบ้างอะคูตะลอบเลวเนเลรโซโลเชเลยดีโลก็ดีนั้นสูบปีรพีลุยาบะเน่กังดาเบ่กังมาเนอะโลเดเบะปะฉันบอกเธอแล้วก็ไม่ฟัง ฉันงาบอกแล้วเปย, ب ي ب ي เปยเบีบีเปยตาเวเธอเ,เน็งกูก็ไม่ฟังน้ํามามาท่องนะなおตမျိုးပြောလို့ရတာကငါเน็งกูပြောလဲနာမမထောင်ဘူးလို့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်ฉันบอกเธอแล้วก็ไม่ฟังงาเนงาง็งกูเปยตาเวน้ําม,มาမထောင်ดิနေရာมาတော့วัจจะနှစ်จ้จางเนี่ยဥပမာပေးထားပါတယ် นบอีบรากะดูเหมือนเขาจะชอบเธอจริงๆนะดูเหมือนปองยาเดะตลูเบะเขาจะชอบเธอตุเนเงโกใจเดะจริงๆนะั้นะแต่เกเนาะดูเหมือนเขาจะชอบเธอจริงๆนะตุเนเงโกตะเกใจในบงเมเนาะ นาบบียะก็ว่าแล้วงาปิอดาเบงาเทนดาเบมองตามตลอดเลยสุดากคารอมองตามไลจีนิดาตลอดเลยตะเชโลก็ว่าแล้วมองตามตลอดเลยงาเทนดาเบงาปิอดาเบตะเชโลไลจีนิดาเธอก็รู้อยู่แล้วนี่เธอเน่ก็รู้อยู่แล้วนี่สุนารคารอทาโกติบปีทาเบโกลบโยเจนาบาเธอก็รู้อยู่แล้วนี่เนนดาโกติ่ปีทาเบโก ฉันก็เคดเหมือนกันฉันก็งาเล่เคดเทนเเหมือนกันดูดูเบฉันก็เคดเหมือนกันงาเลอลโลเวเทนเลทำไมเธอถึงทำอย่างนั้นก็ไม่รู้ทำไมบาโลเธอตูกะถึงทำอย่างนั้นดิโลเล่เอลโลเล่เซอร์ราก็ไม่รู้มาตีบูดิเนียมาฉันโซเล่ซับเจตงาสซรเรดีเบ่ก็เพียวถาบ่เนาะฉันก็ไม่รู้รู้ต้องเลยาเด้ก็ไม่รู้เลยาบ่เนาะ ทำไมเธอถึงทำอย่างนั้นก็ไม่รู้ตูบาโลอาริลโลเลสุรางานเลสมาติบูถึงโซเดสกาโลอาจารอดินเนียมาอันโอเรเดเบโกพิจารณาเจเนนิทามาต้งทาราบาตูบาโลอาริลโลเลสุราองานมาตีจบูโซเดสเดเบโกเนาะถ้าเธอไม่ไปฉันก็ไม่ไปถ้าเธอไม่ไปเนมตัวเย ถ้าส่วนเราเยินส่วนใดีไปบ,บา้าเธอไม่ไปในมาตัวบูฉันก็งาเลไม่ไปมาตัวบูถ้าเธอไม่ไปฉันก็ไม่ไปในมาตัวเองงาเลมาตัวเดาบูเขาตั้งใจทำงานก็เลยได้เลื่อนตำแหน่ง เขาตุกะตั้งใจสุรากาจูซาเดทํางานสุรากาอลุลุตาก็เลยไอ้น่ะเจ้าโมโลได้ยาเดเลื่อนตําแหน่งสุรากายาดูโตยาตัวเดยาดูโตตัวเดลุเปียวเจินน่ะบาเขาตั้งใจทํางานก็เลยได้เลื่อนตําแหน่งตุจูซาบิอลุลุลุยาดูโตตัวเดตูเลลาบิเนาะเปียวเจินยินเนาะเขาก็มาแล้วนะเขาก็ตูเลมาแล้วนะลาบิเนาะ เขาก็มาแล้วนะตูเลลาบินอะไรก็ได้บาพิพยาเดยังไงก็ได้ปลูบเพิพยา,ดาเดะนักแทบโยโลยาติดากาะเมื่อไรก็ได้เปเชยพิพยาเดใครก็ได้ปดูบ,บพิพยาเดลโลตงเชนเนาะตีโลก,ก็ได้เนตัเวิโตนุยาบาเดแล้วก็ไปเที่ยวกันต่อแล้วสุรากาลปีดอปีแย่ก็ไปเที่ยว ตเล่じゃแม้กันต่อဆိုတာကတော့အတူတူဆက်ပြီးတော့လို့အသေးပဲရပါတယ်။แล้วก็ไปเที่ยวกันต่อปี๋เอ่สเล่จ่าล่ะပေါ့